สวัสดีค่ะ ช่อง Lipasta นะคะ วันนี้น้องมะลิจะมาจับสลากผู้โชคดีค่ะ กดติดตามช่อง Lipasta ที่ตรงนี้นะคะ ถ้ากดแล้วไปชมคลิปกันเลยค่ะ Lipasta
โอเค เอาเลยนะคะรายชื่อผู้โชคดีเรามาใส่ในโหลนี้นะอ่า
ค่ะได้ค่ะ
อ่าชื่อแรกอ่า
ชื่ออะไร
น้องมะลิชูให้เพื่อนๆดู
รายชื่อแรกค่ะ
อ่าแล้วก็ม้วนเลยอ่าน้องมินิรายชื่อที่สองเลยค่ะ แล้วก็ม้วนเลยโอเคอย่างงั้นเดี๋ยวช่วงนี้
นี่เป็นม้วนอย่างนี้นะ
แม่จะชูรายชื่อไปก่อนนะโอเคนี่ค่ะ
แล้วก็หย่อน
รายชื่ออ่าแล้วม้วนเลยค่ะ ค่ะม้วนแล้วนะคะม้วนทันกัน
ทันทัน
อันนี้ชื่อชินจังด้วยนะ
มากเลย
อันนี้เฮงเฮงเฮงโดเรมอนโดเรมอน
มากกว่า
สุขใจเอาไหมอ่านี่
รู้สึกว่ามี
อันนี้ชื่อกิจมันเป็นภาษาอังกฤษ
ทันค่ะ
โอเคร่วมกับกิจกรรมช่องนี้นะคะ
ใช่ไหมคะตาแดงเนาะ
อันนี้ช่วยนะโอ้อันนี้ชื่ออ่าใช่หนูเอาชื่อคิดถึงป้าป้าเหรอคะค่ะ
เอา
โอ้โห
ขอหน่อย
เนี่ย ดูจนจบคลิปเนี่ยเดี๋ยวนะเซอร์ไพรส์อีก นี่ค่ะ
ใช่ไหม
นี่ค่ะ
เขียว
ขึ้นแล้วใช่ไหมคะให้เพื่อนๆเห็นรายชื่อค่ะ ค่ะ
สงสัย
อ่ะเมื่อกี้มีคิดถึงค่ะ มีซ้ำไหมนะโชคดีโชคดี ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะ
ชื่ออะไรเนี่ย
อ่ะชื่อสุดท้าย นี่ค่ะโอเคค่ะเอาม้วนเร็วม้วนเร็ว มีคนม้วนมีคนม้วนสลับทางด้วยนะ
ใครอ่ะ
สาวน้อยสาวน้อยสองคนทำการแข่งขันกันใหญ่เลยนะใจเย็นๆลูกใจเย็นๆโอ้โห มองหน้าว่ะมองหน้าว่ะ โอเค เก่งกันทั้งคู่เลยตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ โอเค อ่ะอ่ะนี่
หนูขำชื่อแต่ละคนมากเลยมันดูตลก
ค่ะ โอเคน้องมะลิกับน้องมินิก็ อะไรนะคะม้วนรายชื่อเสร็จแล้วนะแล้วเราก็จะมาจับกันแล้วนะอ่ะโอเคนี่ค่ะ
จะจับค่ะ เย้
นี่เขย่าแบบนี้เลยนะอ่ะรางวัลที่หนึ่งค่ะ น้องมะลิจับเลยค่ะรางวัลที่หนึ่ง จับตรงไหนเอาดูจะล้วงตรงนี้เหรอ
แล้วเล่นค่ะ
โอเคล้อเล่นนะอ่ะโอเคเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะรางวัลอะไรคะ
พอเพียง
อ่าพอเพียงเห็นไหมเอ่ยเพื่อนๆมาเดี๋ยวแม่ช่วยอ่ะนี่ชื่อพอเพียงนะคะรางวัลที่หนึ่งได้มาแล้วค่ะอ่ารางวัลที่สองอ่ะน้องมินิจับเลยค่ะ ค่ะล้วงถึงไหมคะลูกอ่ะโอเคกลางเลยค่ะกลางเลยชื่ออะไรคะ อ่ะกลางเลยยื่นออกไปเลยอ่ะโอเคมาหญิงช่วยนะอันนี้อาจจะอ่านค่อนข้างยากนิดนึงปลามอะไรนะ รายชื่อที่สามค่ะ อ่า มะลิจับเลยค่ะลูกอ่า โอเคค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ โชคดีนะอ่านี่โชคดีนะนี่ค่ะ รางวัลที่สี่น้องมินิค่ะเอาเลยเอาเลยลุ้นเลยลุ้นเลย อ่านี่นะคะ อ้าวไหนไหนไหนมากินนะชื่ออะไรเนี่ย อ่านยากอ่ะนี่ค่ะรางวัลที่สี่นี่นะคะนี่นะคะโอเคอ่ะอ่ารางวัลสุดท้ายนะคะรางวัลที่ห้าแม่ยุ้ยจะจับเองนะคะมาลุ้นกันค่ะมาลุ้นกันค่ะ โอเคเลยค่ะ มาแล้วนะคะ ใครจะเป็นผู้โชคดีคะ คิดถึงนะ คิดถึงนะ นะอ่าทั้งหมดนี้ค่ะรายชื่อผู้โชคดีทั้งหมดห้ารางวัล เอาไปติดตามได้ที่ไหนนะที่ช่องทางของเพจน้อง Lipasta นะคะได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับรายชื่อผู้โชคดีทั้งห้าท่านนะคะก็ไปติดติดตามรายชื่อได้ที่หน้าเพจของน้อง Lipasta นะคะก็คือจะเป็นรางวัล เสื้อสามตัวครอบครัวนะคะก็คือเดี๋ยวเราจะลงในหน้าเพจให้ว่ามีไซส์อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือเดี๋ยวเราจะบอกขั้นตอนทั้งหมดเลยที่หน้าเพจนะคะว่าจะทำยังไงบ้างนะคะก็ขอบคุณนะคะทุกทุกท่านเลยที่ติดตามกิจกรรมของน้องช่อง Lipasta นะคะ อ่าน้องมะลิค่ะ
ติดตามกับช่องน้องมะลิไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรางวัลให้อีกค่ะ
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอ่า
บ๊ายบายบ๊ายบาย
น้องมะลิฝากเพื่อนๆเร็วฝากเพื่อนๆอะไรอย่าลืมนะ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายน้องมินิบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะที่ดูคลิปของน้องมะลินะคะ และอย่าลืมติดตามชมช่อง Lipasta ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ที่ด้านบน แล้วก็กดแชร์ที่ด้านล่าง แล้วก็กดกระดิ่งที่ตรงกลางวิ